วันนี้วันเสาร์ครับ ไฟดับ เปลี่ยนหม้อน้ำรถซู เอ้ย ไฟหน้าแตก ไม่โดน รอย หกแปดห้ากรุงเทพโอ้สวยครับสวย โอ้ฟึบ ว้าว ไป จกแตกก็ ปลอดภัยเดี๋ยวจะแตกกระจกครับ แอร์แบ็กระเบิด โอ้ นู่นด้วย นอนเช็ดเลือดไหม อ่าแอร์แบ็กทำงานอยู่ครับดีมาก งานสองลูกแอร์แบ็ก โคลน ยางแบน ตัวนี้เครื่องขาด โอ้แตกเลยวะ เออ โซลอยอะไรสองตัวตรงนี้ไม่รู้เลย ไม่ลม โอ้ เลย ถอยเสีย โอ้อันนี้หลุดว่ะ หลุดออกมาละ ตัวหนึ่งละหลุด ครับ เดินมา เดินมา เดินมาจะดูแค่หม้อน้ำกับแผงแอร์ดูแค่นั้นแหละ
เอาละเอางานยากมาทำอีกแล้ว
ใจไม่ไหว
เดี๋ยวแก้ไม่จบอีกอะ
โอ้ยผมง่ายทุกวันผมเล่นง่าย
มันเป็นเครื่องแตกเลย
ฮะ
ดูคุณนี่
แตกหมดแล้ว
ฝาวาล์วมันแตกแล้วเนี่ย เวรกรรม
ข้างล่างอะทะลุบ่ข้างล่างทะลุ
ฮะ
แต่แบกมันทำงานทั้งสองลูก แม่งดีว่ะ
ก็ปกติอะ
โอ้ยบางบางตัวไม่ทำ
แรงกระแทกอะปังขนาดนี้
เออ แต่แบกตรงนั้นหรือเปล่าเนาะเซนเซอร์มัน งานสองลูกเลยอะ
ขนาดนี้ว่า
แบกดี
ต่ำกว่าร้อยอ่ะต้องมีแปดสิบถึงร้อยอ่ะขึ้นเนี่ย
นั่นแหละ
ร้อยแพ้เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
ผมว่าถือว่าปลอดภัยนะเนี่ย
ฮะ
ถ้าซิตี้เนี่ยหนักกว่านี้นะ
พอกัน
ไม่ซิตี้
พอกัน
วันนี้ว่า
เซียส
safe ดีกว่าซูกิ
ตัวนี้มันเซียสนี่เหรอ
เออซูกิเซียสมั้ง
สกิเซียส พอกันแหละกับซิตี้
ใช่
อาจจะแข็งกับแข็งกว่าซิตี้หน่อย
รถรถนั้นทะเบียนอะไรวะห้าสามเจ็ดห้า อ๋อครับเอสพอร์ต หน้ามืด
แตกเครื่องล่าง
ฮะ
ถึงข้างล่างไงพี่เครื่องมันแตกถึงข้างล่างไหม
ปีกนกไปนู้นปีกนกเบี้ยวหมด
นะ
ปีกนกเบี้ยวข้างล่าง ไอ้ตัวบนไม่หนักหนักข้างล่างนู่นน่ะปีกนกเบี้ยวหมด นู่นน่ะเพลาขับหลุดเลยเนาะ เห็นไหมนะ
อืม
เราขับหลุดออก ได้ชนต่ำๆอ่ะ โอ้ชนแรงเหมือนกันนะไม่ใช่เบานะเนี่ย แรงนะ ไม่ใช่ชนน้อยนะข้างล่างไปหมดเลย นู่นน่ะ ไกลตีราคาไม่ได้ดู ข้างล่างดูเลยข้างบน
ยางแท่งเครื่องจนเบี้ยวเลย
ไม่ใช่นู่นข้างล่างอ่ะไปหมดเลย
เนี่ยยางแท่งเครื่องยังเบี้ยวเลยเนี่ย
อ๋อ
ขาดออกจากกันเลยเครื่องเลย
หลุดออก ไอ้เราว่าทำไมพวกนั้นมันไม่ลากมาถึงยกโอ้รู้แล้ว เราหลุด
ออกมาอย่างไร ร้อนคงได้ไม่ได้ยุ่ง
ลากมา นู่นคานไปถึงไหนไม่รู้คานล่างหนักนะ
สองแสนอยู่แล้วเนี่ย
เอ๊ะไม่ถึงหรอก แต่ทำไมเขาจะซื้อรถใหม่อยู่แปดหมื่นเอง เขาซื้อ รถอีกคันหนึ่งมาเล่นง่ายบอกงั้น
ก็เปิดฝาสูบนี้มันยังไอ้ฝาบาไปเท่าไหร่แล้วล่ะ
ไม่เขาเป็นช่างเอง
มือสองมันไม่มีนะ มีของใหม่นะ
ตัวไหนฟ้านะ เยอะแยะจะเอาเท่าไหร่
มันไม่มีนะของมือสองมันเป็นของใหม่นะ
โอ้ดูพวกนี้มันเก็บเครื่องมือเลยผมถึงไม่อยากให้มันจับอะ
ใช่
ทุกคนอ่ะมันจับแล้วมันไม่เก็บ นี่อยู่สองคนยังทะเลาะกันอีก มาแล้ว
คนหนึ่งทำคนหนึ่งทำคนหนึ่งประกอบตายห่าเลยงงหายนะถามว่า
มาแล้วไม่
ถามเมื่อวันเลย
มาแล้วก็ไม่ยอมมาเช้ารับงานมาสาย ไปแล้วครับ
ไฟดับนั่งในบ้านไม่ได้ร้อน
อัพกี่วันเออกี่กี่ชั่วโมง ไม่เกินสามสิบนาทีหรอกเดี๋ยวก็มา แผ่นดินไหวก็เป็นอย่างนี้แหละ คงจะอะไรสักอย่าง
อ่ะเปิดบ้านดันให้
อันไปออกแล้วเหรอหลุดแล้ว
ออกไม่อ๋อมันติดที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาท่อก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหล็กงัดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหล็กงัดให้ ออกยัง
เออ โอ้โห
เลื่อนเบี้ยว
ไม่ใช่มันมันมันไม่มีปากมีปลายแค่มันมีตัวบน
เอาไปข้างนอกเลย
เอา
ยกอันนี้เลยยกมายกมันหลุดมาข้างนอกเลย หลุดไหม
ล้อมันติดชี
ยกให้มันหลุดมาข้างนอกเลย หลุดตรงเนี้ย เฮ้ยมันหลุดแล้วไง ดันไว้แล้วปึ๊บอีกนิดนึง
เดี๋ยว
อ๋อหลุดแล้ว วางวางนิ้ววางนิ้วโอ้
ฮะ แตกไงวะ
แตกแล้วของแท้เหนียวชิบหายเลยโอ้โหออกแบบมา รอดเลยวะ เดี๋ยวอย่าอย่าถอดเดี๋ยวพอเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อนไอ้ก็น่ะ เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดอย่าอย่าอย่าไปดึงมาก
เอ๊ะ
โอ้ โอเคครับแค่นี้แหละ เออ